สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบเบิกสินค้านะครับเป็นการเบิกสินค้านะครับ ไม่ใช่ยืมคืนนะครับ เป็นเบิกสินค้าไปเลยนะครับขั้นแรกเราก็เข้าสู่ระบบก่อนนะครับคราวนี้ก็จะเป็น user info นะครับ ก็รายละเอียดของ user นะครับ item นะครับ แล้วก็รายละเอียดเป็นการอนุมัติการขอเบิกนะครับ approve info นะครับ ขอเบิก แอดมินก็จะมีหน้าที่อนุมัติสินค้านะครับ ที่ user ขอเบิกนะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ก็เป็น history นะครับ เป็นประวัติ ตอนแรกเราไปที่ user info ก่อนนะครับ ไปเพิ่ม user ก่อนครับ อาจจะเพิ่มไปนะครับเพิ่ม user ไปนะครับแผนกนะครับตำแหน่งนะครับ เป็นใส่ไปครับ username ของเขานะครับ แล้วก็ role ครับ ตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็น user ธรรมดา เป็นคน approve หรือว่าจะเป็น admin นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เป็น user ธรรมดานะครับ ส่วนคน approve ก็จะเป็น สามารถ approve ได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถไปเพิ่มหรือไปลบอะไรใครได้นะครับคราวนี้ก็ add แล้วนะครับก็ได้ user มานะครับ ต่อมาก็ไป item ครับ ไป item บ้าง ก็เพิ่มรูปสินค้านะครับ กด image เพิ่มรูปแล้วครับชื่อ item ครับใส่ราคา item นะครับ ไปจำนวนนะครับ แล้วกดบันทึกประมาณนี้ครับนี่ก็จะขึ้นมาครับ มีรูปภาพ มี item code ชื่อจำนวนนะครับ ใช้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เหลือเท่าไหร่ แล้วก็ pending ก็คือกำลังมีคนรออนุมัติขอเบิกเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กด view edit ได้ครับ ลบได้ ต่อมาจะไปที่ user นะครับ user ธรรมดามาขอเบิกนะครับก็เข้าไปครับปุ๊บ ก็จะเจอคลังครับ คลัง item มีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็ขอกดขอเบิกใช้นะครับ ก็กดที่ U นะครับ ขอเบิกใช้ จำนวนที่ขอเบิกนะครับ ก็จะเป็น 2 นะครับ แล้วก็เลือก use นะครับ ขอเบิกใช้กดบันทึก ปึ๊บนะครับ ตำแหน่ง pending ก็จะเป็น 2 นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น 2 แล้วก็ remain ก็เป็น 98 นะครับ ก็คือ ประมาณว่าอาจจะเหลือ 98 ชิ้นนะครับ ในอนาคต แต่จำนวนจริงๆ ก็จะเป็น 100 ชิ้นอยู่นะครับ ต่อมาก็มาที่แอดมินครับ แอดมินมาอนุมัติครับ เห็นไหมครับ pending ก็จะเป็น 2 แล้วก็ remain ก็เป็น 98 อยู่นะครับ คราวนี้มาที่ approve info นะครับ เห็นไหมครับ ก็มีสมาชิกเข้ามานะครับ ขอเบิกอันนี้ไปนะครับ pending แล้วก็กด approve นะครับ แล้วก็มีให้บอกว่า approve หรือว่า reject นะครับ ก็อันนี้เป็น approve เข้าไปครับ เรียบร้อย ตรงนี้ก็ดู history ได้นะครับว่าเรา approve ใครไปบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเหลือ 98 แล้วนะครับ จาก 100 นะครับ quantity จำนวนทั้งหมดมีทั้งหมด 100 ชิ้นนะครับ ใช้ไป 2 หรือ 98 pending ก็กลายเป็น 0 นะครับ นี่ก็เบิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จบแล้วนะครับ ในการเบิกสินค้านะครับ